Inside Thailand คุณฟังคุณผู้ชมคุณอมรรัตน์สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณดนัยคะสวัสดีคุณฟัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า นะคะคุณผู้ชมทาง Spring News ทุกๆท่านนะคะวันนี้วันศุกร์ค่ะวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วนะคะ
มีเรื่องกับเรียนคุณผู้ฟังคุณผู้ชมตั้งแต่วันจันทร์จันทร์ที่สิบสี่มกราคมมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ อืม
จะได้พบกับเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand โฉมใหม่
ค่ะ
โฉมใหม่เป็นอย่างไรนะครับ โปรดติดตาม
ไปรอรุ้นวันนั้นเลยดีกว่า
วันจันทร์ที่สิบสี่วันจันทร์ที่กำลังจะถึงเนี่ย
จันทร์หน้านี่แหละ
โฉมใหม่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
ค่ะ
เขาว่ากันว่าภายใต้ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆหรือเปล่านะครับ เผลอๆไอ้หน้าตาไอ้หน้าสดๆอย่างเงี้ยจะไม่ได้เห็นละ
อืม
หน้าสดๆของหมาแก่แบบเนี้ยจะไม่ได้เห็นละเขาว่ากันอย่างนั้นนี่คือความเปลี่ยนแปลง
ค่ะ เขาว่ากัน แต่จะเปลี่ยนขนาดไหนวันจันทร์มารุ้นกันค่ะ
และเปลี่ยนใคร
<laughs>
<laughs> รอวันจันทร์
รอวันจันทร์
รอวันจันทร์นะฮะ
ทีเดียวเลย
ทีเดียวเลยนะฮะ
ลุ้นกันหน้าจอ
เอาละครับกับสู่สาระของประเทศ เราจะบอกเล่าบางเรื่องราวด้วยคลิปและด้วยภาพ
ค่ะ
เป็นจังหวะเป็นจังหวะ
อืม
คล้ายกับว่ามันไม่ได้เชื่อมโยงกันเลยในแต่ละเรื่อง
ค่ะ
ในแต่ละคลิปในแต่ละภาพ
อืม
แต่ด้วยความเคารพ กราบเรียนคุณฟังคุณผู้ชมนะครับสังเคราะห์ดีๆต่อจิ๊กซอว์ดีๆ
อืม
สุดท้ายได้เห็นภาพอะไร
ค่ะ
สุดท้ายได้เห็นภาพอะไร
อืม
นะครับนะครับผมจะเรียงทีละช็อตทีละช็อต อ่ะ ช็อตแรก
อืม
ช็อตแรก เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครนิวยอร์ก
ค่ะ
ตอนตีห้าของวันที่สิบมีนาคมเวลาตามประเทศไทยนะ
อืม ค่ะเวลาตามประเทศไทย
ทั้งหมดนี่คือเวลาตามประเทศไทยทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
เวลาในท้องถิ่นเวลาในมหานครนิวยอร์กมันจะเท่าไหร่ช่างมันเถอะครับ
ค่ะ
ผมกำลังพูดถึงตีห้าของเมื่อวาน
ใช่แล้วเวลาในประเทศไทยแต่เหตุเกิดที่สหรัฐอเมริกา
นะครับ
อืม
ตีห้าของเมื่อวานน่ะตามเวลาในประเทศไทยที่มหานครนิวยอร์กนะครับ ได้มี ได้มีภาพของคนไทยกลุ่มหนึ่ง
อืม
ที่ทำหากินอยู่ในอเมริกานั่นแหละ
ค่ะ
เข้ารวมตัวกัน
อืม
แล้วเขาก็ไปปักหลักอยู่ที่มหานครนิวยอร์ก
ค่ะ
ไปแสดงอาการต้อนรับผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
คนนั้นก็คือ
นายทักษิณชินวัตร
สถาบันนโยบายโลกกันนะครับได้เชิญคุณทักษิณไป speaking เรื่องอะไรต่อมีอะไร แน่นอนที่สุดไม่หลุดจากเรื่องของประเทศไทย
ก็ต้องเกี่ยวกับประเทศไทยเกี่ยวกับการร่างรัฐธรรมนูญประเทศไทยด้วยซ้ำ
ที่มหานครนิวยอร์ก สาระไม่ต้องเท้าความไม่ต้องย้อนไม่ต้องเขย่าขวดรู้ใช่ไหมครับ
อืม
แน่นอนเมื่อไหร่ที่คุณทักษิณพูดถึงประเทศไทยพูดถึงรัฐบาลทหารพูดถึงร่างรัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์มีชัยที่กำลังทบทวนกันอยู่ขณะนี้นั้นนะครับไม่มีชิ้นดีอยู่แล้ว
และไม่หนีจากก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวมาแล้วด้วยที่เคยไปพูดกับสื่อต่างชาตินะคะ
เปิดเวทีให้คุณทักษิณพูดกี่ทีเรื่องประเทศไทยมันก็เทปม้วนเดิม
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่า <laughs> เทปเหมือนเดิมนะ
อืม
เทปเหมือนเดิมนะว่ากันไปได้เห็นภาพม็อบดอกไม้ไปต้อนรับคุณทักษิณที่นิวยอร์กแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้ตัดกลับมาที่ภาพในประเทศไทย
อืม
เมื่อวานเช่นกัน
เหตุเกิดเมื่อวานนี้ที่ประเทศไทย <chuckles>
แต่ไม่ใช่ตีห้า แต่น่าจะเป็นตอนสายๆบ่ายๆใช่ไหมครับ
ค่ะช่วงสายๆบ่ายๆค่ะ
มีผู้คนกลุ่มหนึ่งเรียกตัวเองว่าอะไรนะกลุ่มปฏิรูปตำรวจ
อืม ค่ะ กลุ่มปฏิรูปตำรวจค่ะ
และอีกชื่อหนึ่ง
ช่วงเก้าโมงครึ่งอืม
เรียกตัวเองว่าอย่างไรนะฮะ
อืม
อ่ะหลักๆก็แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าสักสายๆของเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เก้าโมงครึ่งโดยประมาณ
เหตุเกิดเหตุเกิดที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ
ใช่ค่ะ
มีผู้คนกลุ่มหนึ่งเรียกตัวเองว่ากลุ่มปฏิรูปตำรวจ
อืม
ว่ากันที่จริงเห็นหน้าเห็นตาแล้วระบุเลยนี่คือกปปส
ค่ะ
ม็อบนกหวีดเก่า
อืม ถ้าเห็นหน้าเห็นตา
ก็ก็ก็หนาแน่นหน่อยสักร้อยสองร้อยคนกระมัง
อืม
ไปยืนไปดักให้กำลังใจไปให้ช่อดอกไม้พลเรือเอกพะจุณณ์ตามประทีป
ค่ะ
คงรู้นะครับไม่ต้องเขย่าขวดอีกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่หน้า
ตำรวจตั้งข้อกล่าวหาพลเรือเอกพะจุณณ์ตามประทีป
อืม
สายตรงปะเปรม
ค่ะ ส่งไลน์นี่แหละ ข้อความผ่านไลน์นี่แหละ ที่ส่งเนี่ยแหละ ต้นเหตุจากเรื่องนี้เลย
เรื่องของเรื่องพลเรือเอกพะจุณณ์ตามประทีปได้รับได้รับข้อความผ่านทางไลน์
ค่ะ
จากใครก็ไม่ทราบ
อืม
ข้อความนั้นระบุว่ามีพลเอกไปเกี่ยวข้องกับการซื้อขายเก้าอี้ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
พลเรือเอกพะจุณณ์ก็ส่งต่อ
ค่ะ
ใครเริ่มใครส่งต่อไม่สำคัญเท่ากับพลเรือเอกพะจุณณ์ตามประทีปสายตรงป่าเปรมส่งต่อ
อืม
มันมีพลังมันมีรังสีอำมหิตมันมีแรงกระเพื่อมทางการเมือง
ก็เลยกลายเป็นประเด็นนี่แหละค่ะ
กลายเป็นประเด็นตำรวจจึงต้องปกป้องตัวเองด้วยการลุกขึ้นมาเช็คบิลพลเรือเอกพะจุณณ์สองประเด็นใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งผิดพรบคอมพิวเตอร์เอาข้อความอันเป็นเท็จเอาข้อความที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ตำรวจ
อืม
ไปเผยแพร่บนคอมพิวเตอร์ผิดพรบคอมพิวเตอร์
ใช่ค่ะ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นั่นแหละค่ะ พรบคอมค่ะ
สอง
อืม
หมิ่นประมาทตำรวจ
ค่ะ
<laughs> ว่ากันไป
อืม
เมื่อวานเป็นวันที่ตำรวจนัดหมายให้พลเอกพะจุณณ์ไปพบไปรับทราบข้อกล่าวหา
ค่ะ
ตำรวจในที่นี้ก็คือกองบังคับการใช่ไหมครับ
ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือปอท
ปอทนะฮะ
ค่ะ ปอท
ตำรวจตำรวจปอทก็เรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาอะไรประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ปอทเนี่ยเขาปักหลักอยู่ที่ตึกศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะดังนั้นพลเอกพะจุณณ์เนี่ยจึงต้องไปที่นั่น
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับได้เห็นภาพไปแล้วนะฮะ
อืม
ภาพแรกม็อบดอกไม้ของคุณทักษิณที่นิวยอร์กภาพที่สองม็อบดอกไม้ของคุณพะจุณณ์ตามประทีปที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
ค่ะ เมืองไทยนะคะ
เกิดวันเดียวกัน
ค่ะ คนละเวลา
คนละเวลา
และคนละประเด็น
คนละประเด็นใช่ไหมครับคนละประเทศ
ค่ะ
คนละคน
อืม
ไม่เกี่ยวกันใช่ไหมครับ
อืม ถ้าดูแบบนี้
ไปกันที่คลิปไปกันที่คลิปนะไปกันที่คลิปนะ เอาละครับไปกันที่คลิปขณะที่มีม็อบดอกไม้ไปต้อนรับคุณทักษิณที่นิวยอร์ก
ค่ะ
ก็มีม็อบขับไล่คุณทักษิณที่นิวยอร์กเช่นกันนะครับ เอาละครับไปดูหน้าดูตากันสักนิดหนึ่งกันนะครับว่าใครเป็นใคร ในม็อบกปปสที่ขับไล่คุณทักษิณที่นิวยอร์กเชิญฮะ
ไงทักษิณกลับบ้าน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  ชาติชั่วชาติชั่วหนีประเทศ กลับไปรับใช้กลับไปเข้าคุกหน่อยกลับไปเข้าคุกหน่อยกลับไปเข้าคุกหน่อย
แก่กรณีนะครับเรียงอีกทีก่อนจะไปไกล
ค่ะ
เรียงอีกที เช้าวันนี้เราเปิดรายการด้วยภาพที่หนึ่ง ม็อบดอกไม้ไปต้อนรับคุณทักษิณที่นิวยอร์ก
ค่ะ
ตามด้วยภาพที่สอง ม็อบดอกไม้ไปให้กำลังใจพลเรือเอกพะจุณณ์ตามประทีปที่
ใช่ค่ะ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะที่หน้าบกปอท
ปอทค่ะ
รายการที่สามเมื่อสักครู่เป็นคลิป
ค่ะ มีภาพมีเสียงประกอบด้วย
เป็นคลิปคนไทยกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ อืม
ไปยืนขับไล่คุณทักษิณที่นิวยอร์ก
แล้วก็ตะโกนต่อว่าอย่างรุนแรง
ได้ยินแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะคำต่างๆไม่ต้องพูดซ้ำเลยค่ะ
ไม่ต้องออกจากปากผมแล้วใช่ไหมครับ
เพราะว่าเสียงที่ออกมาในคลิปชัดเจนมากค่ะ
เต็มปากเต็มคำเลยนะ
ทุกข้อความค่ะ
<laughs> ดูหน้าดูตาเขาว่ากันว่ากลุ่มนี้ก็คือกลุ่มกปปสเก่า
ใช่ เขาบอกเป็นกปปสที่บอสตันที่เดินทางจงใจไปที่นี่เลย ไปขับไล่โดยตรงเลย
สรุปที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะกปปสไปมอบช่อดอกไม้ให้กับพลเรือเอกพะจุณณ์
ค่ะ
สรุปอีกครั้งเมื่อวานที่นิวยอร์ก ม็อบกปปสไปโห่ไล่คุณทักษิณที่นิวยอร์ก
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้ดูอีกหนึ่งคลิป
อา
อย่ากระพริบนะฮะอย่ากระพริบหูอย่ากระพริบตานะเชิญครับ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วมันมัน มันผิดมารยาทนะผมอยู่กับท่านมาสามสิบเอ็ดปีเนี่ยผม ไม่ค่อยจะได้เอาเรื่องของท่านออกมาพูดแต่ว่า ข่าวเนี่ยมันข่าวออกมามากมายแล้วก็มองเหมือนลักษณะที่ว่าพลเอกเปรมเนี่ยไม่ได้ใส่ใจลูกน้องเก่า เพราะฉะนั้นผมก็จะขอเรียนว่า ท่านผู้ท่านพูดเรื่องผมกับนายทหารผู้ใหญ่หลายท่านนายทหารผู้ใหญ่ที่เคยเป็นผู้บัญชาผมนะครับแต่ในส่วนที่ท่านพูดกับผมตรงๆเลยเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะครับ ท่านบอกกับผมว่าท่านถามผมว่า เรื่องของพะจุณณ์เนี่ย พะจุณณ์จะเอาไงต่อไป ผมก็เรียนท่านไปตามขั้นตอนว่าผมจะทำอะไร แล้วผมก็กราบเรียนป๋าว่าป๋าไม่ต้องเป็นห่วงครับผมรับได้นะครับ แล้วผมก็ บอกท่านไปว่า ป๋าครับป๋าอายุเก้าสิบหกแล้วป๋าพักผ่อนได้แล้วครับ ไอ้เรื่องทุจริตคอร์รัปชัน ที่ป๋าต้องทำงานหนักมาเนี่ย คนรุ่นผมจะจัดการเอง นะครับ ป๋าท่านก็บอกว่าขอบใจมากลูก สุดท้าย ท่านก็บอกกับผมว่าว่าป๋าขอให้พะจุณณ์โชคดี ครับผมครับแค่นี้ที่ได้เลย เอาเป็นห่วงครับท่านเป็นห่วงแต่ท่านไม่ได้นั่นไปก็คนก็ไปพูดกันต่างๆนานามากมายแต่เมื่อวันศุกร์เนี่ยท่านโทรมาหาผม
อืม เสียงพลเรือเอกพะจุณณ์ค่ะ
คุณพะจุณณ์
พูดถึง
คุณพะจุณณ์ให้สัมภาษณ์ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเมื่อวานหลังจากรับมอบช่อดอกไม้เสร็จสรรพเรียบร้อยจากมวลชนกปปสนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ นี่มาให้กำลังใจจำนวนหนึ่ง
ก็ได้ให้สัมภาษณ์โดยเท้าความถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่
ค่ะ
สี่มีนาที่ผ่านมา
ใช่ วันศุกร์ที่ผ่านมา
ป๋าเปรม ฮอตไลน์มาที่คุณพะจุณณ์
ใช่ มาสอบถามเรื่องเรื่องที่เกิดขึ้นใช่ค่ะ
ถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย มีคำหนึ่งด้วยนะ คุณพะจุณณ์เล่าว่าปิดท้ายบทสนทนาด้วยการที่ป๋าบอกว่าขอให้โชคดี
ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับ
ขอให้พะจุณณ์โชคดี คำของป๋าบอก
ขอให้พะจุณณ์โชคดี คำของป๋าบอกนะครับ เรียงกันให้ดีๆนะครับ ภาพที่หนึ่งนะเดี๋ยวข้อมูลที่หนึ่ง
ข้อมูลแรกชุดแรก
ข้อมูลที่หนึ่งเราเรียงกันอีกอีกครั้งนะฮะ
ค่ะ
ข้อมูลที่หนึ่ง
อืม
ม็อบนปช ไปมอบช่อดอกไม้ให้กับคุณทักษิณที่นิวที่นิวยอร์ก
ใช่ เป็นนปชที่สหรัฐอเมริกานะคะ ไปให้กำลังใจคุณทักษิณ
ข้อมูลที่สอง ม็อบกปปสไปมอบช่อดอกไม้ให้กับพลเอกพะจุณณ์ที่ ศูนย์ราชการ
ใช่ บกปอทนั่นเอง
ข้อมูลที่สาม
ค่ะ เป็นคลิป
ม็อบกปปส ไปโห่ขับไล่คุณทักษิณที่นิวยอร์ก
ใช่ค่ะ ที่สหรัฐนี่แหละค่ะ
ข้อมูลที่สี่ พลเอกพะจุณณ์ พูดถึงป๋า ป๋าโทรมาป๋าห่วง
ใช่ และขอให้โชคดี
ป๋าขอให้พลเอกพะจุณณ์โชคดี
ใช่ค่ะ
โชคดีในคดีที่ถูกตำรวจกำลังตั้งข้อกล่าวหาแต่เมื่อวานพลเอกพะจุณณ์ก็เก๋าเกมมากกุนซือดี
อืม อ่า กุนซือดี
ที่ปรึกษากฎหมายดี
มานะ มาที่สุด
ที่ปรึกษากฎหมายก็คือ
ที่ปรึกษากฎหมายก็คือเนี่ยแหละ คุณนิติธรล้ำเหลือเป็นทีมทนายความ และมีคุณอุดมเฟื่องฟุ้งด้วยใช่ไหมคะ
มีคุณอุดมด้วยนะ
ใช่เขาบอกเมื่อวานไปพร้อมด้วยคุณอุดมเฟื่องฟุ้ง แล้วก็มีคุณนิติธรล้ำเหลือซึ่งเป็นทีมทนายความ
สุดยอดเลยมีทั้งทนายนกเขา
อืม และ
มีทั้งอดีต ตุลาการอย่างคุณอุดมเฟื่องฟุ้งประกบซ้ายขวา
ค่ะ
ไปเป็นกำลังใจเมื่อวาน
แต่ในภาพเห็นคุณนิติธรนะคะ อืม
แท็กติกดีนะ
ค่ะ
ในที่สุดไปถึงหน้ากองบังคับการตำรวจปอทละ
ไปถึงที่ละ
พลเรือเอกพะจุณณ์ไม่ยอมเข้าไปเจอตำรวจ
อืม
ส่งทนายนกเขาเข้าไปพบตำรวจแทนแต่ในการเข้าไปพบนั้นไม่ใช่เข้าไปพบเพื่อที่จะรับทราบข้อกล่าวหา
ค่ะ แล้วไปเพื่อ
ไม่ใช่เข้าไปพบเพื่อที่จะรับทราบข้อกล่าวหา
ค่ะ
ไปพบเพื่อยื่นหนังสือขอให้ทบทวนข้อกล่าวหา
อืม
แท็กติกดี
เออ
แท็กติกดี
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งนั้นก็ไปขยายแนวรบ ไปยื่นหนังสือร้องเรียนที่ผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้เช็คบิลสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการซื้อขายตำแหน่งกัน
อืม ค่ะ ให้มีการตรวจสอบรายละเอียดข้อมูล
แท็กติกทางกฎหมายการต่อสู้เนี่ยเขาเรียกว่าสู้ทั้งกระบวนท่านิติศาสตร์
อืม
และต่อสู้ทั้งกระบวนท่าทางรัฐศาสตร์
อืม
กุนซือดีจริงๆซ้ายอดีตตุลาการขวาทนายนกเขา
ค่ะ อืม
โอ้สุดยอด เอาล่ะลากมาตั้งนานลากมาตั้งนาน
จะบอกอะไร
ลากมาตั้งนาน
อืม
สี่ข้อมูล
ใช่ค่ะ
ต้องการจะบอกอะไร
อะ สรุปเลย
ผมแค่ต้องการสะท้อนอาการอุตลุด อาการตะลุมบอน
ค่ะ
สถานการณ์มวยหมู่
อืม
นึกออกไหม
ค่ะ
นึกออกไหม
อืม
นึกออกไหม
ค่ะ
<laughs> สนุกสนานดี ขณะที่ ขณะที่ม็อบนปชไปต้อนรับคุณทักษิณ ม็อบกปปสก็ตามไปโห่ไล่คุณทักษิณ
ก็ไปไลฟ์ อืม ในที่เดียวกัน
ขณะที่ตำรวจจะเช็คบิลพลเรือเอกพะจุณณ์ตามประทีป
ค่ะ
สายตรงป๋าเปรม
อืม
ถึงขนาดป๋าต้องฮอตไลน์เข้ามาขอให้โชคดีนะพะจุณณ์
อืม
กปปสก็ไปแสดง เดี๋ยว
ก็มีไปมอบดอกไม้ให้กำลังใจ
ก็ไปแสดงก็ไปแสดงอาการให้กำลังใจ
ใช่ มอบ ช
พลเรือเอกพะจุณณ์
ใช่ค่ะ ไปมอบดอกไม้ให้กำลังใจ อืม
ยังไงดีเนี่ย
อืม อะ
จะอย่างไรดีเนี่ย
สรุปบรรทัดสุดท้ายเลย <chuckles> เออ
มันตะลุมบอล
มันตะลุมบอนคำเดียวนะ
อืม
สั้น ๆ
เออ
จากสองเหตุการณ์ สองที่สหรัฐและเมืองไทย
สรุปก็คือนาทีเนี้ยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันมันเป็นสงครามตัวแทน
อืม
มันเป็นภาพมันเป็นเหตุการณ์ในเชิงสัญลักษณ์อะไรบางประการ
ค่ะ อืม เท่านี้แหละ
บ่งบอกว่าขณะนี้ประเทศไทยมันเกิดทั้งศึกคนกันเอง
อืม
และรวมถึง ศึกต่างขั้ว
อืม
มันชุลมุนมันตะลุมบอล
ค่ะ
ไม่รู้ใครพวกใคร
อืม แต่เห็นหน้าก็พอ
นี่คือตัวอย่างนี่คือตัวอย่าง
เราเห็นเดาได้ค่ะ
นี่คือตัวอย่างนี่คือตัวอย่าง
จากสองเหตุการณ์นะคะ
นี่คือตัวอย่างนะ
ใช่ค่ะ อะ
เอากันอย่างนี้ครับเราจะเบรกกันนะครับช่วงหน้าเราจะกลับมาตั้งประเด็นกันต่อดีกว่า
ค่ะ
นะครับ
ไปพักกันก่อนดีกว่าค่ะ